ตกใน ครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนมากสวัสดีคนนะโอ้ยวันนี้ นะฮะ สวัสดีครับอะไรนะยิ่งโตยิ่งหล่อขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ หล่อจริงนี่หล่อมากเลยลูกผมไปงานไหนแม่พูดอย่างนี้ทุกงานนะแม่เอ้ย ขอบคุณครับขอบคุณมากขอบคุณครับ ขอบคุณครับ อ่านี่อ่ะ นี่หล่อ สวัสดีครับ นี่ผมไปทุกงานแม่แม่ก็น่ารักอย่างนี้ทุกงานเลยฮะ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ แหมวันนี้นะ แน่นะ อย่ายั่วนะ คนอวดดี งั้นผมไปแล้วนะ ขอบคุณครับสวัสดีครับ แต่วันนี้สนุกสนานมีความสุขกันทุกคนเหลือเกินนะวันนี้ นะ อ่ะสวัสดีครับ เอาวันนี้ทุกคนมีความสุขเฮฮาปาร์ตี้กันก็ดีใจนะเป็นอีกหนึ่งวันที่เราเจอกันไหนเมื่อวานใครไปบ้างที่ชลบุรียกมือหน่อยโอ้โห ทุกคนนะเดิมๆทุกคนเลยแต่ใครที่ไม่ได้ไปเมื่อวานก็เจอกันวันนี้ใช่ไหมไหนเมื่อวานใครไม่ได้ไปยกมือหน่อย อ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์นะของที่นี่นะฮะ อ่ะถ่ายรูปใช่ไหม อ่าฮะ ฟังเพลงต่อไปกันเลยครับ มอบบทเพลงช้าๆให้เข้ากับบรรยากาศนะวันนี้โอ้โหที่นี่บรรยากาศดีมากๆนะครับ ผิดที่ฉันไปหลงรักเธอผิดที่เธอมีใจให้ฉันผิดที่เราสองคนรักกัน แต่เธอนั้นยังมีเจ้าของเธอคือรักที่ลมพัดมา ช่วงเวลาแค่เพียงสั้นๆอีกไม่นานก็ต้องเลิกกันกับความรักที่ไม่มีวันจะได้ครอบครองพร้อมกันนะทุกคน ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบากเริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยลอยลอยละลอยให้ความรักพัดปล่อยล่องไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สึกวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางให้ฉันได้ย้อนกลับไปเริ่มใหม่ถึงวันที่ต้องเจ็บฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางหัวใจที่ฉันจะย้อนให้คืนกลับมาอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมด ฉันก็ตกลงมาตาย อ่ะยกมือไปพร้อมกับจังหวะฮะทุกคน นะเพลงนี้ นะฮะโอ้ยบรรยากาศดีมากๆทุกคนวันนี้นะครับ พร้อมเพรียงกันมากฮะ ซ้ายขวาซ้ายทุกคน อะไรนะออกบอกตามใจตัวเองไม่ว่ากันนะ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักพัดพาฉันไป ตัวฉันเป็นเหมือนว่าวกระดาษขึ้นมาสูงก็เลยลำบาก เริ่มจะหนาวหัวใจ ปล่อยให้ลอยละลอยปล่อยให้ลอยลอยละลอยให้ความรักทั้งลอยลงไป ตอนนี้ดูมันมีความสุขแต่ก็รู้สักวันคงเจ็บ ไม่ยับยั้งชั่งใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรไม่มีทางให้ฉันได้ย้อนกลับไปเริ่มใหม่ ถึงวันที่ต้องเจ็บ ฉันต้องทนให้ได้ ผิดจริงๆก็รู้แต่ไม่ยอมตัดใจ ก็มันรักไปแล้วจะให้ทำเช่นไรปล่อยไปตามหัวใจทั้งๆที่รู้ไม่มีจุดหมายอยู่กับรักที่เป็นหนึ่งความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตาย โอ้ ว่าวตัวน้อยที่ลอยสู่ความฝันรอคอยวันแต่สลายเมื่อสายลมหมดสุดท้ายก็ตกลงมาตาย ขอบคุณครับ เพลงเบาๆนะชิวๆผ่านไปแล้วเพลงต่อไปครับเพลงนี้เจ้าภาพขอมานะครับผม หยาดเหงื่อพ่อแม่ครับ ถูกใจไหมเพลงนี้เพิ่งเอามาร้องครั้งแรก อะไรนะฮะ ฮะ ขอบคุณครับ อันนี้แม่มาร์ท ให้เพลงนี้แต่ว่าถูกใจนะอยากฟังอีกไหมเพลงนี้ นะเดี๋ยวมาร้องให้ฟังงานหน้านี่ อ่ะขอบคุณครับขอบคุณครับ แทงดีๆนะแม่นะ ดีๆนะแม่ เจอผมแล้วมือสั่นอย่าตื่นเต้นแม่อย่าตื่นเต้นแม่อ่ะ แม่อย่าตื่นเต้นอ่ะ วันนี้แม่ขอเพลงให้ฉันตายก่อนที่รัก ให้ฉันตายก่อนได้ไหม ก่อนคุณเปลี่ยนใจ ไปรัก คนอื่ น ชีวิตฉันก็คงไม่ยาวไม่ยั้งไม่ยืนเมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอบช้ำอ่า ครับ อ่ะอะไรนะ ท่อนละร้อยยังไม่ตายเอ้ยยังไม่จบ <laughs> ยังไม่ตายอะไรล่ะ ยังไม่จบ แม่สะท้อนใช่ไหมอะไรฮะยังไม่จบเหรอให้ฉันตายก่อนนะ คุณ ก่อนที่ใจคุณ จะมีรัก อื่น หรืออะไรต่อนะ ชีวิตฉัน ก็คงไม่ยาวไม่ยั่งไม่ยืนเมื่อรักเคยชื่นกลับมาชอบช้ำเอ๊ะ
อันนี้เป็นรางวัลของผู้ดูแลนะคะ
เนื้อนี่ผมผมเพิ่งร้องไปเมื่อกี้ไม่ใช่เหรอแม่
แล้วเดี๋ยวจะมีรางวัลของแดนเซอร์อีกคนละห้าร้อยค่ะแม่แม่ที่แม่แม่มอบให้มานะคะขอบคุณค่ะ
ทำไมแม่บอกเนื้อเดิมอ่ะ อ่ะคือละขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณมากครับ อ๋อหลอกให้ร้องเยอะๆวนไปวนมาแล้วแม่ อ่ะเพลงต่อไปแล้วเพลงนี้ไม่เคยร้องที่ไหนเหมือนกันครับเพลงนี้ครับผมเพลงนานเท่าไหร่ก็รอครับ